ครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผมตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางกลับจากหล่มสักนะครับวันนี้ ก็ถือว่า เราได้มาผ่านมาทาง อุทยานน้ำหนาวนะครับก็น่าจะเป็นครั้งแรก สำหรับ พ่อพลายหนุ่มเสกแล้วก็ นำเงินเราด้วยนะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนาะ ก็คือ ตามคำเล่าลือเนาะทุกคนก็เกรงนะครับเพราะว่า เฉพาะบนเขานี่ก็ระยะยาวนะครับ80กว่าโลนะครับ80กว่าโล แต่ตอนที่แม่พังรัศมียังเล็กๆอยู่ผมเคยพามาบ่อยอยู่นะครับสมัยนั้น เพราะว่าเคยมาลงแถวแถวเพชรบูรณ์บ้าง พิษณุโลกบ้างนะครับสมัยนั้นเนาะตอนเขายังเล็กๆอยู่ มาเมื่อก่อนก็ต้องเดิน เขาเรียกอะไรนะ เดินเล่เนาะไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นโอ้ทุกวันนี้ทางก็โอเคอยู่นะครับสวยงามเนาะ ขอเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหนองคลองบึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทั้งหลายนะครับ จงปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ทีมงานลูกหลานนะครับ แล้วก็ขอบารมีพระครูประกรรมคุ้มครองนะครับเดินทาง ปลอดภัยนะครับทุกเส้นทางเนาะ ทางก็โอเคอยู่นะครับ อยู่ชายเขานี่ก็ยังมีบ้านคนเข้ามาอยู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นนะครับ อุทยานน้ำหนาวนะครับ แบบเรื่อยๆนะครับแบบไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาฝั่งทางนี้นะครับเพราะว่าเรา มีงานต่อนะครับที่อำเภอบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรนะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับธานีเนาะ ก็เลยต้องใช้เส้นนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้แหละครับ เส้นทางก็โอเคนะครับ นี่เลยนะครับ ไปแบบเรื่อยๆครับแบบเรื่อยๆ ตรงนี้เลยสูงสุดครับตรงนี้จะสูงสุดเลย ออกจากตรงนี้ไปก็ไม่สูงเท่าไหร่แล้ว อันนี้เป็นช่วงขึ้นเลย นี่ครับ แต่ถนนหนทางนี่โอเคนะครับ เนิบๆไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้สูงสุดนะครับนี่ พอขึ้นมานี่ก็เป็นที่ขึ้นเลย
นี่ก็จอดได้
ควานเล็กสงสัยจะไปก่อนละมั้งนี่
อะไรมาใส่
เขาทำอะไร
จะถ่ายรูป
ถ่ายรูป
<laughs> ให้รู้เว้นไง
เอาไปลงเพจลงอะไรเขาแล้วครับ
<laughs>
ยังทำไม่เสร็จ
อะไรอะ เป็นเพราะอะไร แบตจะหมดบ่
ไม่ครับ มันยังบันทึกให้อยู่ครับ
อ๋อ เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเป็นจุดขึ้นครั้งแรกแล้วก็จะประมาณว่ายาวหน่อย แต่รถเล็กนี่แบบชิวๆเลยครับรถเล็ก แต่รถใหญ่ก็ยังว่าไปเรื่อยๆเนิบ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  เมื่อหลายสิบปี ก่อนผมเคยมาขึ้นรถทัวร์มานะครับ ตอนนั้นน่าจะไปที่พิษณุโลกหรือเปล่าน่าจะประมาณ20กว่าปีที่แล้ว นะครับ20กว่าปีที่แล้วตอนนั้นถนนก็ยังไม่ได้ดีเนาะ ผมเคยนั่งรถบัสมานะครับรถบัสขึ้นไม่ได้ นะครับก็เด็กรถ ต้องใช้หมอนวิ่งหนุนตามเรื่อยๆนะครับวิ่งหนุนไปตามเรื่อยๆ เพราะนี่เป็นที่ ขึ้นมาจุดแรกนะครับก็จะสูงๆหน่อย
เอา ลุง ลมมันคือ รั่วไปเลย
ฮะ
รั่ว
ไม่มีลมเลยบ่
กำลังลงครับ
ฮะ
รั่วตรงไหนอะ
ไม่รู้
ใส่เกียร์ต่ำๆไปเลย ใส่เกียร์ต่ำๆ
รั่ววะ
ใส่เกียร์ต่ำเลย ใส่เกียร์ต่ำๆไปเลย ทำไมปัญหาขึ้นอีกแล้ว
ลมมันรั่วออกอยู่ครับ
ฮะ
ลมมันรั่วออก
นั่นแหละใส่เกียร์ต่ำๆไปหาจนมันมีที่หลบ ไม่งั้นมันจะถอดไม่ได้เลยไหน
เกียร์สองครับ
เออ ไปเรื่อยไม่ต้องเร่งมาก เครื่องร้อนไหมถ้าเครื่องร้อนจะได้ปิด เปิดกระจก
แอร์เลยก็ได้ครับ
ฮะ มันมีที่จอดไหมนี่ไม่ต้องจอดเรื่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไม่อยู่ขวามือเลยลุง
ฮะ
จอดขวาเอาดีกว่าครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยรถมันมีไปเรื่อย
เพราะว่างั้นมันถ้าลงไปแล้วมันยากนะครับ
เออเอาต้องหาที่จอด
ขวามือนี่ได้อยู่
อ่า
รีบลงไปอะไร ลงเลยเนาะ
เบรกมือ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  เบรกมือ มันยังชันอยู่หรือเปล่าหาหินมันนุ่นล้อเนี่ย โอ้ย อีกแล้วเรา หนุนเลยหนุนล้อเลย หนุนในทางหลังทางหลัง เออ โน้ตนี่ได้ไหมโน้ต โอ้โห อีกแล้วเรา หนุนฝั่งนู้นช่วยกันยก ดับเครื่องก่อนดูก่อน อีกแล้ว
ฟังเสียงแล้ว
มาฟังเสียงเร็ว
ตรงไหน
สายหลุดหรือเปล่า
สายแตกไหม
ฮะ
สายลงข้างหน้าแตก
ดูสิดูสิ
ตรงไหนหน่อยฮะไปฟังไหมเราไปดูฟังดู แล้วมันหมดแล้ว ได้ยินเสียงไหม
นี่นี่นี่
นี่ฝั่งนี้นี่ มาดูดู
ใส่เกียร์ไว้นับ ใส่เกียร์ไว้
ฝั่งไหนวะ
ใส่เกียร์ไว้
ข้างในนู่นบ่
มันน่าจะอยู่แถวหัว
อยู่ น่าจะยกหัวดูอะ
อ่ะ ยกหัว
เอาของออกมา
เอาของ เอาของ เอาของลง อีกแล้วครับผม โอ้ เดี๋ยวเนาะ จัดของ จัดของแล้วจะยกไหวไหมนี่ ครับผม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ